ขึ้นไปเรื่อยผ้าไตรพร้อมไหมครับผ้าไตรพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับพร้อมแล้วเชิญเลย ครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินครับเดินไปแล้วครับช่วยถือผมด้วยถือผมด้วยนะ ติดบนนะครับติดบนเออ ช้าๆนะครับช้าๆเพราะว่าแบงค์ที่ท่านไปเลยพุ่มพุ่มเดี๋ยวปลิวครับ คนนำนะครับช้าๆนะครับ วางไว้เลยครับวางไว้ผ้าไตรนะครับผ้าไตรนั่งแล้วนั่งลงเลยครับด้านหน้าก็ด้านหน้าอีกครับคนมาหน้าอีกครับคนมาหน้าอีกนั่งหน้าก็ได้เนาะข้างหน้าก็ได้ แต่นี่ชุดนี้ฉลาดนั่งหน้าพัดลมหน้าไม่ใช่แต่หน้าพัดลม ผ้าไตรนะครับ นี่นั่งตรงนี้ก็ได้ แต่อย่าพามาหน้าหน่อยมาหน้าหน่อยขยับมาหน้าข้างหลังนั่งไม่ได้มาเข้ามาเข้ามา ครับเดินหน้าอีกเดินหน้าอีกข้างหลังนั่งไม่ได้โอ้ มามา ครับเอาพุ่งไปวางไว้ก่อนนะแม่นะพุ่งวางก่อนครับเดินมาก่อนเดินมาขยับมาขยับมาเออ นั่งนั่งไปพักผ่อนข้างหน้าสุดข้างหน้าสุดสวยๆก่อนเนาะหน้าหน้าสุดแถวเนี้ยไว้เว้นสักสองแผ่นนะนะเออเว้นสักครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับนั่งลงนะครับนั่งลงให้สบายสบายก่อน นะครับนั่งลงให้สบายสบายยังไม่ต้องรีบนะครับยังไม่ต้องรีบ นั่งก่อน เวลาแห่งเวลาแห่งบารมีเราจะมีเยอะครับ มีเยอะ นั่งสบายครับสบาย วันนี้ถ้าใครอยากได้เลขอันเป็นมงคลเลขทำจากขันน้ำมนต์นะครับ เอาเดี๋ยวมา
ครับเลี้ยงดูพี่น้องที่มาร่วมบุญกันนะครับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับทางคณะกรรมการวัดไม่มีอะไรให้ก็มีแต่ขอขอบคุณเรื่องน้ำใจ นะครับที่ท่านสละทรัพย์สละแรงกายนะครับถืออาหารหวานข้าวมาเลี้ยง ผู้มาทำบุญกัน กับวัดบึงเสือเต้นเรา เดี๋ยวไปถามพระอาจารย์ก่อนเนาะได้แห่เริ่มแห่กี่โมง เออเราก็ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ
ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณบุญเกษมประจำเมืองนะคะมาจากชัยนาทนะคะก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดบึงเสือเต้นนะคะ
อ้าวได้ อ้าวได้ โอ้ยไอ้นกไอ้นกข้าไปไหมมีมาเหลือเท่านี้ มีเท่านี้หมดแล้ว รีบไปเอาพระมาเลยเอาได้เลยนะ โอ้พระไตร ไปดูในตู้มาให้หมดเออมีบรรดาญาติโยมมีบรรดาญาติโยมมีความประสงค์ที่จะนำพระไตรเลยเนี่ยตั้งโต๊ะทางโน้นแหละเดี๋ยวเราจะได้นำผู้มาฝากเราแหละ
ขอดูยอดหน่อยค่ะ
วนรอบ
โอ้มีมีอันเนี้ยอันเนี้ยได้ได้ได้โอเคสาธุจ้า
วนรอบเขาเรียกว่า รอบหลวงพ่อเสือของเรา อุ้มถวายพระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวเราน้อมนำถวายพระคุณเจ้ากันในวันนี้เออมารับเป็น เดี๋ยวถวายพระข้างบนได้เลยครับถวายพระด้านบนเลยทอดกฐินตาทีเรามีผ้าไตรเนี่ยเปรียบเสมือนได้บวชลูกชายองค์นึงเลยนี่แค่สองร้อยวันนี้เนี่ยมีจิตศรัทธาสองร้อยแล้วก็ได้อุ้มพระไตรวนรอบหลวงพ่อเสือเนี่ยแล้วจะได้วัตถุมงคลหนึ่งพรรษาสามเดือนที่พระเดชพระคุณนั้นได้ประคุณพระอาจารย์ได้นั่งอธิษฐานจิตไม่เป็นไรนั่งอธิษฐานจิตถวายตรงนี้ก็ได้ครับเออ ครับถ้าหนึ่งร้อยบาทนั้นจะทำบุญกฐินหนึ่งร้อยบาทแล้วจะได้ย่ามหาเศรษฐีต้องใส่เองครับใส่เองเออ เรื่องครับเรื่องทองจองเป็นเจ้าภาพกฐินไหมวันนี้บอกว่าฉันเป็นเจ้าภาพกฐินนะฉันต้องการจะเอาเงินนั้นมาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดบึงเสือเต้นอยู่ตรงไหนอยู่ภายในศาลาอยู่ภายในศาลานี้นะครับอยู่ในภายในศาลานี้เออ ไม่เป็นไรลูก
บุญกับทางวัดบึงเสือเต้นหนึ่งกองนะคะชุดนี้มาจากอยุธยานะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ ขอบคุณว่าที่นะคะร้อยตรีหญิงดวงกมลบัวบางนะคะนางสาวดวงกมลบัวบาง นางสาวสุดารัตน์ อินทพงศ์นางสาวสุภาวรรณอินชูพงศ์ นางบุญรื้ออินชูพงศ์นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณท่านที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดบึงเสือเต้นจำนวนเงิน สี่พันสองร้อย บาทนะคะก็กฐินปีหนึ่งเราก็จะทอดครั้งหนึ่งนะคะโอกาสหน้าปีหน้าขอเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมกับวัดบึงเสือเต้นอีกนะคะสำหรับปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะคุณบรรเจิดสุขขำคุณรัตนาสุขขำคุณเจนจีราสุขขำนะคะสามท่านก็สามกองนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ว่าไงจ๊ะ อยู่ตรงไหนอยู่เนี่ยซุ้มเนี่ยแล้วมึงอยู่ไหนมารถอะไร
ขอบคุณคุณรำพูนแปรเผือกพร้อมครอบครัวนะคะเช้านี้ก็มาร่วมกฐินกับเราหนึ่งกองนะคะ
ฮะ ใช่
ขอบคุณคุณอวนดวงดวงดวนสุวรรณนะคะ
ใช่โอเคโอเคเดี๋ยวเดินไปหา
เศรษฐีถุงจระเข้มัจฉาวันนี้เป็นถุงเศรษฐีท่านจะเป็นเศรษฐีนั้น นำเอาไปติดบ้านติดเรือนใส่ทรัพย์ใส่สมบัติของเรานะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้อย่าช้านะสำหรับถุงมหาเศรษฐีนั้นเรามีจำกัด มีไม่มากนักเออมีหลายคนหลายท่านแล้วมารีบมาจองกันไปซะก่อน อ่า จริงๆย่ามเนี่ยเข้าพิธีหนึ่งไตรมาสแล้วที่พระเดชพระคุณพระอาจารย์นั้นได้ทำพิธีไว้นะครับท่านมีความสนใจแล้วมาทางนี้กันก่อนนะครับมาบูชาผ้าไตรกันก่อนเออบูชาผ้าไตรเดี๋ยวเราอุ้มผ้าไตรวง วนรอบหลวงพ่อเสือของเรานะครับร้อยเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวเราอุ้มผ้าไตรถวายพระคุณเจ้าในพิธี ทอดกฐินสามัคคีด้วยกันนะครับ ถวายพระใช่ไหม ถวายพระใช่ไหม ถวายพระด้านใน ด้านในครับด้านในเลยด้านในเลย พระไตรนะครับชุดละสองร้อย ย่ามมหาเศรษฐีอยู่ทางนี้ ย่ามมหาเศรษฐีทางนี้ทำบุญหนึ่งร้อยแล้วจะได้ย่ามเออนี่เรียก คนจะรวยนั้นมันหยุดยั้งไม่ได้คนจะรวยนั้นหยุดยั้งไม่ได้นะครับเออ ทำบุญอะไรครับ ผ้าไตรตรงนี้เลยใส่ขันนี่เลยนี่ใส่ขันตรงนี้เลยผ้าไตรครับเอาสตางค์ใส่ขันเลยนะ ยกมืออธิษฐานให้ดีใส่ขันนี่แล้วก็หยิบผ้าไตรไปเลยแต่ถ้าต้องการย่ามเศรษฐีกระเป๋าเศรษฐี สองร้อยครับผ้าไตรสองร้อยต้องการย่ามนะครับย่าม กระถินทางโน้นเลยครับทางผู้ใหญ่เลย
ค่ะท่านใดประสงค์ทำกฐินด้านนี้เลยนะคะ
ครับกฐินทางด้านเลยครับนี่
ค่ะ
เถิดกฐินได้ครับพัดแต่ใส่นี่ได้เลยเนี่ยวางกฐินใส่นี่ร้อยเนี่ยได้ย่ามไปด้วยเออย่ามผ้าไตรสองร้อยครับผ้าไตรสองร้อยเอาใส่บาตรได้เลยผ้าไตรสองร้อยครับชุดละสองร้อยเอาสตางค์ใส่บาตรแล้วก็หยิบไปได้เลยครับเออยกมืออธิษฐานเนี่ยเออเกิดชาติหน้าจะรู้จักฟังฟังอยู่นี่นะครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยเอาสตางค์ใส่บาตรแล้วก็อธิษฐานหยิบได้เลยเออได้แหละนี่แหละเรียกว่าบุญบารมีบุญกุศลนั้นไม่มีใครจะหาได้นอกจากตัวเราเองร้อยครับหยิบเองครับสตางค์ใส่ขันผมไม่หยิบสตางค์เพราะอาบัติ นี่ สตางค์หยิบไม่ได้หรอกอาบัติครับถุงมหาเศรษฐีเนาะบรรดาสาธุชนคนใจบุญถ้าต้องการเนี่ยต้องการจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีที่มีธงมัจฉาธงจระเข้ นี่ติดอยู่ด้วยนี่ถือว่าเป็น บุญอันยิ่งใหญ่มาทำบุญกับวัดบึงเสือเต้นในงาน กฐินสามัคคีแล้วยังได้วัตถุมงคลไปบูชาอีกเออ ได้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  ขยับได้หมดนะครับโอ้อนุโมทนาด้วยครับขออนุโมทนากับบรรดาท่านที่เคารพนะครับท่านที่เคารพ สำหรับอาหารพระคุณเจ้านะครับ โรงเลี้ยงต่างๆนะครับนำมา ไว้ด้านบนได้เลยครับด้านบนนะครับด้านบน ใส่รองเท้าได้ครับวันนี้ไม่เป็นไรใส่รองเท้าได้เลยโอ้ ไม่ไม่ต้องถอดครับร่วมทำบุญอะไรครับเนี่ยกระเป๋ามหาเศรษฐีนี่ใส่ใส่บาตรได้เลยครับแล้วจะได้ ใส่บาตรได้เลยครับใส่บาตรนั่นแน่นี่นะโอ้โหนี่เนี่ย จะเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเนียดจังไรอย่าได้จงมี ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาคือบ่อปลาอยากไหลใหญ่สุดใหญ่สุดนี่เรียกว่าเศรษฐีจะเข้าสู่ตัว
นี่มาจากไหนครับบรรพตใช่ไหมโอเคครับได้บุญนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าภาพโรงทานนะคะที่ได้เข้ามาร่วมนะคะทำบุญโรงทานกับทางวัดบึงเสือเต้นนะคะณตอนนี้นะคะยังหา กรรมการนะคะลงไปหารายชื่อให้ยังไม่ได้นะคะก็ยังไม่ได้ประกาศรายชื่อทุกท่านอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะมีคนเดินเข้าไปนะคะว่า
ครับ ผม
ท่านเป็นโรงทานมาจากที่ไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะประชาสัมพันธ์ชื่อของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาจากไหนครับพัทยาพัทยา โอ้ยไกลกันใกล้กัน
ค่ะค่ะ กองอันนี้จากที่ไหนคะ ของที่เกาะใต้นะคะค่ะ
เสือไก่นี่มาจากไหนครับ จากไหนครับมาจากไหน
อันนี้ก็เป็นกองกฐินนะคะจาก
อ๋อครับผม
นตมนัญญานะคะสุภกิจเจริญจากเกาะใต้นะคะก็ได้นำได้นำอันนี้มานะคะได้นำเป็นตัวแทนนำมาทอด
น่ากินเลยน่ากินเลย โอ้โห น้ำซุป ครับผม
กฐินกับวัดบึงเสือเต้นจำนวนสองกองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านด้วยนะคะอันนี้
วัดช่องมาจากไหนครับ ฮะ อ๋อลาดยาวใกล้ๆครับผมขอบคุณครับ อ่า ลง YouTube นะ อะไรนี่หมดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อยังไม่ตั้งนะ <laughs> เอออันบนอันบนมัน อันนี้ข้างข้างบนยังไม่เข้มนะขิงกันหน่อยขิงกันหน่อย <laughs> อันนั้นเขามีเข้มแล้ว เจนีมาจากไหนเอ่ย มาจากไหนครับ
พิจิตรมาจากพิจิตร
โอ้ยน่ารักจังมาจากพิจิตรเลยสาธุนะครับสาธุ เจ๊เยาเจ๊เยานี่เจ๊เยามาจากไหนเอ่ย มาจากไหนครับมาจากไหนจ๊ะ
อ๋อมาจากแม่ลาดค่ะ
อ๋อไม่ลาดครับผมได้บุญเนาะสาธุครับสาธุ
แม่ลาดค่ะ
โอเคครับ อบตสามารถ
ใส่เลยนะ
น้ำน้ำนี่ น้ำเลยครับ ชาไข่มุกนี่มาจากไหนจ๊ะ
จากบึงหล่มค่ะ
อ๋อบึงหล่มเรานี่เองเนาะ
อบตเอสค่ะ
โอเคครับ อบตเอสครับผมร่วมทำบุญกันนะครับ
ขอบคุณนะคะเจ้าภาพกฐินนะคะที่ได้ ทองไว้แล้วนะคะ
ผัดไทยออกแล้วครับผัดไทยอุ้ยไข่เอ่ย ผัดไทยออกแล้วนะครับผัดไทยออกแล้วจ้า กาแฟครูนิดจ้าครูนิดกาแฟมาแล้วจ้า โอเคครับ ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ คุณอัญชลีกรนะครับสะพานสี่ครับ ไม่ต้องถามมาจากไหนมาจากสะพานสี่เขาเขียนอยู่ <laughs> ครับผม น้ำยังก็ขายเลยน้ำ พุ่มวัดเรามีพุ่มของเรานะเราพุ่มเราดีกว่า พุ่มวัดอยู่ในในนั้นเลยป้าป้าลองเข้าไปไหว้พระไหว้อะไรดูเข้าไปได้เลยนะ ชัดเจน มาแล้วส้มตำส้มตำ
แล้วเนี่ยก็จะไปเอาส้มตำด้วย
อืมส้มตำน่ากินจัง
จะเอานี่
ครกอันนี้น่ารักอันนั้นครกใหญ่
คนตำน่ารักเปล่า
อืมคนตำก็น่ารักอย่าใส่เพลินนะอย่าใส่เพลินแค่ทักแล้วใส่เพลิน
ได้ก็ออก
อ่านี่แม่เล็กนะครับแม่เล็กแม่เล็กวันนี้ขายอะไรบ้างจ๊ะ
จ้า
โอเค
ผัดกะเพราเจ้าเดิม
โอเค อืมน่ากินครับน่ากิน แม่ครัวยิ้มได้นะแม่ครัว หน้าบึ้ง
ดอกกะพีเหมือนกันนะ
ดอกกะพีเหมือนกันไง <laughs> ต้องโปรโมทหน่อย ครับมาช่วยกันครับ เดี๋ยวแอบไปถ่ายพุ่มเขาก่อน ครับพุ่มสวยงามครับกำลังจัดพุ่มนะฮะ สวัสดีพี่ <laughs> โอ้ มาถึงสักสิบนาทีนี่เอง <laughs> สายแล้วทำไม่ทันแล้วสวัสดีครับครูครับสวัสดีครับ โอ้จัดพุ่มสวยเลยนะครับ สวยครับแต่ต้องต้องต้องเอาอันบนครับมันใหญ่ดีขิงก็ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นยังไม่มีนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ทำไว้แจกกับบรรดาพี่น้องที่เคารพที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับเออ ครับอธิษฐานแล้วสตางค์ใส่ ผมก็เอาที่ไว้ข้างหน้าเนาะเออเอาไว้ข้างหลังมันก็ผิดปกติครับหยิบไปเลยครับเนี่ย อย่ารู้จักคำว่าเจ็บอย่ารู้จักคำว่านะเพื่อไปบูชา นี่ จะต้องเอาถุงโน้นน่ะใส่อันนี้กระเตงเลยนี่เขาเรียกว่ายามสมบัติยามร่ำยามรวยโอ้แบงค์พันไม่เอา แลกนี่ แลกเองเลย ผมเชื่อใจไม่ต้องกลัวแล้วทำบุญเนี่ยนั่นแหละ เอา
ขายดีนะแม่ค้าจะหมดหม้ออยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ตักยังลำบากมากเลยค่ะ
เออ
ได้นะครับรับรับ
เฮ้ย
ร้อยแล้วรับที่ได้เลย แล้วแต่แล้วแต่
นี่ของพี่อ้อยค่ะ
ถ่ายรูปก็ได้ติดต้นก็ได้
จะทำบุญ เดี๋ยวไปทำบุญค่ะเดี๋ยว
บุญทั้งบารมีอยู่ที่เดียวกันหมดด้วยบุญบารมีที่ตั้งจิตตั้งใจกันไว้นะ ตั้งใจไว้อยากจะทำบุญสร้างเสริมเสริมบุญเสริมบารมีเสริมราศีเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวกับตนและทางครอบครัวแล้วนี่เรา
ขอบคุณครับ
โมทนาบุญในการทำบุญกฐินสามัคคีของวัดบึงเสือเต้นของเราเออหมดไปเลยลูกหมดไปเลยเออแล้วอธิษฐาน
ลง YouTube นะลูก อันนี้น่าจะเป็นน้ำเซล่า
เออ หมดต้นแล้วก็
โอเคครับผม
เอาไปแล้วก็ถูกหมดเลย เออ
เออถ้าทำบุญหนึ่งร้อยแล้วอย่าลืมนะติดหนี้ไปด้วยนะนะอย่าลืมติดหนี้ไปด้วยเออติดหนี้ไว้ติดหนี้ไปด้วย ติดหนี้ไปด้วยเออ เดี๋ยวเวลาบุญแห่
ถ่ายถ่ายเยอะๆหน่อยไหมคะคน
เวลาบุญแห่
ถ่ายกันเขาสวยดูที่ผัดไปเถอะ
สวย <laughs> นะครับธรรมะทแมงฮะ
หิวอีกไหมพอแล้ว ไปใส่ขนมตรงโน้นเนี่ย แม่ผ้าไตได้มายังฮะ
ฮะ
ผ้าไตได้มายัง
ได้แล้ว
ไปป้าไว้ด้วย เอาไปเลย เอามา
เป็นไงแม่อร่อยไหม
อร่อยสิ
อืมสุดยอด แม่ถามว่าได้อะไรนะ
ตรงนี้ตาท่านที่เคารพ ที่จะร่วมกฐินวันที่หนึ่งอะไรถวายพระคุณเจ้า ในงานกฐินสามัคคีในวันนี้
เป็นไงปูสดๆเลยครับ
โอ้หลวงพ่อสวยท่านที่เคารพขอประดิษฐานอยู่ใน
ยิ้มได้ครับยิ้มได้อ่าน่ารักเลย
ที่ได้คุณพ่อ
ไทยผัดไทยอร่อยอร่อยนะครับ
ภาพ
<laughs> กำลังอร่อยเลยอ่ะมันต้องอร่อยสิ
เชิญครับเชิญช่วงนี้
ยิ้มได้ครับยิ้มได้ครับ
บรรดาท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
<laughs> ไม่ยอมยิ้มเลยแม่ค้า
หลั่งไหลเข้าสู่ลานและนาบุญของวัดบึงเสือเต้นของเรานะครับบึงเสือเต้นของเราเออ เดี๋ยวเชิญนะครับท่านที่ยังไม่มีผ้าไตร ถวายพระคุณเจ้า นะครับยังมีผ้าไตรถวายพระคุณเจ้าเดี๋ยวเชิญครับเชิญครับเชิญมาบูชาได้ไตรละสองร้อยไตรละสองร้อยนะครับทำบุญสองร้อยนะเดี๋ยวเราซื้อผ้าไตรเองผ้าเหลือแล้วนำมาถวายพระคุณเจ้าได้เลยนะครับช่วงนี้
อากาศเย็นๆเลยครับ <laughs> ยิ้มได้ครับ
ช่วงนี้นะเดี๋ยวเรา มาบูชาผ้าไตรกันก่อนหรือต้องการที่จะทำบุญกฐินจองเป็นเจ้าภาพกฐินไว้นะครับจองเป็นเจ้าภาพกฐินกับทางวัดไว้เรียนเชิญครับโอ้น่าจะมีกระตังกระเป๋าน่าจะตัวตนให้เพิ่มให้แก่กับทางครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประกาศบุญเราจะได้ประกาศบุญท่านที่เคารพได้ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมประกาศบุญกันนะเออครับ
อยากเห็นป้ายอะเปิดป้ายให้ดูหน่อย อ่าร่วมกันทำบุญนะครับ
เชิญเลยครับเชิญครับมาบูชาผ้าไตรกันได้เนาะประชาบูชาผ้าไตรชุดละสองร้อยชุดละสองร้อย
พี่เจ้าของเนาะ ครับสาธุสาธุนะครับ
เออชุดสองร้อย แลกเองเลยให้แลกเองเลยเออได้
ขออนุญาตนะครับถ่ายลง YouTube นะจ๊ะ
กับตัวกับตนของเราเองไม่ใช่เกิดกับครอบครัวของเราฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับมาเลยนี่จะทำบุญลูกผ้าไตรก็ได้ชุดละสองร้อยเออแล้วจะทำบุญนะลูกนะจะทำบุญเรียกทำบุญแล้วคนฉลาดนั้นมาถึงก่อนนะบูชาผ้าไตรก่อนนะครับบูชาผ้าไตรไปหนึ่งชุดสองร้อยบาทเออหนึ่งชุดหนึ่ง ชาวต่างชาติมาไม่เป็นไร ชาวต่างชาติไม่เป็นไร ต่างชาติมาเดี๋ยวมาร่วมกฐินกับเราด้วยเออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับสาธุสาธุให้รวยนะครับสองได้ไหมอ่ะ
เออ พอเชื่อไหมพอเชื่อไหม
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะสั่งนะเดี๋ยวจะสั่ง
เออทำบุญสองร้อยร่วมผ้าไตร
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม ออกออกแบบนี้ได้ใช่ไหม
นี่ สองร้อยแล้วได้ สาริกา
นี่นี่ของ
บุญกฐินนะคะในปีนี้กับทางวัดบึงเสือเต้นเป็นจำนวนเงิน
ครับ
หกพัน บาทนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ
นี่มาจากไหนครับ
ขอบคุณ คุณ
โอเคครับโอเคครับ
รุชาเก่งนะคะก็ได้จองไว้ที่หนึ่งกองนะคะเช้านี้ก็หกร้อยบาทนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
เบิร์ดจองกะพีครับ มองไม่เห็นครับเขาไม่เปิดหม้อให้ดูอ่ะไม่รู้เขาขายอะไรเจ้านี้โอ้โหน่ากินมากเลยครับ โอเคครับ ได้บุญทุกคนนะครับ